สวัสดีครับ
ดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวของจาก
ชาเบ
มาดูกันว่าจะเป็นวิกไหมหวังว่าจะเป็นวิกนะครับ
ไม่ใช่ว่าแกะแล้วออกมาเป็นยานะ ถ้าแกะออกมาเป็นยาเดี๋ยวครับ
เอาพี่ผมสั่งยาบ้าดีกว่า
ถ้าแกะออกมาแล้วเป็นเฮ้ย
อย่า เฮ้ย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 วิกแน่วิกแน่ดูว่า
ถ้าเปิดแกะออกมาเป็นยาเดี๋ยวคราวหน้าให้แกะเลยวิกอะ วิกนี่อะไรวะ
วิกแน่ผมว่า ผมว่าจะเป็นวิกนะ ผมว่าจะเป็นวิกหวังว่าจะเป็นวิก อืมเรื่องมันเป็นวิกกอง
เฮ้ยวิก
ว้าวว้าวว้าว
อย่างสวยเลยครับพี่น้อง คันนี้ไม่มีสกรีนกระจกเนาะ
ศูนย์เจ็ด ซิกจูน
สูตรจอ เฮ้ยทำไมมันร้อนๆอ่ะ
ไหนอะ ก็อยู่ในพัสดุอะ ว้าววิก
นี่นะครับก็จะเป็นวิก โดยไฟหน้าก็จะเป็นพลาสติก กระจกเป็นฟิล์ม
โคคาโคลาสติกอุ้ย
ผมก็มีครอบครองสักทีนะ วิกฟิลเตอร์ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นลายเขียว เอ้ยเหลืองๆโอ้ยวิก แล้วก็ เมมิด อาร์ เอ็ก มิดเล็กหรือเปล่า <laughs> ตา
เราดูใต้เลย
ตราฟอร์ดไม่มีเลย
อืมสงสัย
ไม่มีตราฟอร์ด
อืมเดี๋ยวผมดูดิ อืมทำไมมันดำยังวะ
คันนี้ไม่มีวันที่ผลิตเหมือนจะหลุดไปแล้ว นี่เป็นวิกอย่างสวยเลยครับพี่น้อง แล้วทำไมกระจกมีตรงนี้วะ สงสัยเป็นรถ วี อาร์ ซี แน่เลย นี่เป็นล้อซี่ นะครับ <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวตัวสกรีนเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาอีกนะ Ford Fiesta WRC Made in Thailand ผลิตคันที่ สองร้อย สองร้อย สองร้อยเอ็ดล้านล้าน สองร้อยเอ็ดล้านล้าน แล้วก็
ไฟตกไปดิ
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เป็น แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นเด็กโต เด็กโตเท่าไหร่วะ หนึ่งตัวห้าสิบแปดนะครับพี่น้อง จาก majorette เป็นตราปัจจุบันแหละ อืม อย่างสวยเลยตรงนี้ก็จะเขียนว่า
ไม่ใช่ไฟตก
เวิร์ดศูนย์เจ็ดวิก สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเขียนว่าวิก แล้วก็ตรง ตรงนี้โอ้โหเหี้ย
ไฟตก ก่อนปิดคลิปนะ อะไรวะ
มี
อ้า ผมจะทำไฟตกก่อนปิดคลิปนะ
มี เออ สมมติเป็นลายแล้วกัน เป็นมี เป็นเชื้อราปะวะ ผมตั้งมา ก็เป็นวิกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย